จองก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้ Honda Accord โฉม G สิบ รุ่นท็อปสุดนะครับเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ปี สิบเก้าจดยี่สิบ และได้เป็นสีขาวมุกไปใช้งานด้วยนะครับอยู่ไม่นานแน่นอนนะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับออปชั่นเนี่ยจัดมาเต็มๆล้นๆภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะภายในใหม่กริปใบประวัติศูนย์แน่นๆนะครับแล้วก็คันนี้มีซันรูฟให้ด้วยสำหรับรุ่นท็อปสุดนะครับใครอยากรู้นะฮะว่ามีออปชั่นอะไรยังไงบ้างนะครับโครงสร้างเป็นยังไงแนะนำนะครับว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อปคัมรี่มือสองนะฮะวันนี้เอา Honda Accord โฉม G สิบ รุ่นท็อปสุดสีขาวมุกมาให้ชมกันครับฮอตมากๆเลยสำหรับสีนี้นะครับนานๆเข้ามาทีและเป็นตัวท็อปสุด สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะครับปี สิบเก้าจดยี่สิบ นะครับกับราคาค่าตัวแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นสี่พัน ปลายๆไปจนถึง หมื่นห้าพัน แล้วแต่เครดิตของลูกค้านะครับแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเขาเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่ๆนะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปชมรายละเอียดออปชั่นภายในภายนอกแล้วก็ detail โครงสร้างกันรอบคันนะครับคันนี้นะครับใครอยากได้นะฮะต้องบอกเลยว่า จองก่อนได้ก่อนนะชมนะฮะอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ Accord ตัวท็อปสุดนะฮะ รับประกันให้ครับว่าคันนี้ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับเป็นรถที่ของบริษัทญี่ปุ่นนะครับปลดระวางมานะครับการดูแลรักษาการใช้งานเนี่ยดีแน่นอนนะฮะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะคันนี้นะครับไฟหน้าเขาได้มาเป็น Full แอล อี ดี เรียบร้อยเปิดปิดอัตโนมัตินะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับที่เตือนความปลอดภัยรอบคันนะครับคันนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้ด้วยนะครับก็มองในขณะถอยจอดนะครับก็ไม่ต้องกลัวในการถอยจอดเข้าซองในสถานที่ต่างๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าคมสวยจริงๆนะครับได้เป็นสีขาวมุกสีพิเศษด้วยนะครับมือหนึ่งป้ายแดงพี่ๆต้องเสียค่าสีเพิ่มนะครับแต่มาซื้อที่เพชรยนต์นะฮะได้ไปในราคานี้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับตามสไตล์ของ Honda นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้ครบจบเลยนะครับคันนี้ป้ายทะเบียน เก้า กพ เจ็ดหนึ่งศูนย์สอง แนะนำว่าให้แคปไว้นะครับแล้วก็ทักติดต่อสอบถามผมได้เลยหรือว่าอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับนะครับรีบติดต่อผมนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะแอดไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง ผมท็อปเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาการขายประจำการอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับผมประจำการอยู่ที่นี่นะครับถ้าเกิดพี่อยากได้คันนี้นะรีบเข้ามาดูรถนะครับก่อนที่จะติดจองไปนะครับเซลล์ของเรามีกว่าสามสิบท่านนะครับขายบนพื้นที่ออนไลน์นะพี่นะนะครับ สื่อคันนี้กระจายไปทั่วแน่นอนนะครับสำหรับเหลี่ยมสันนะครับด้านข้างนะฮะพี่ๆดูนะครับนี่ครับคมสวยนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดครับได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับกระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับคันนี้มี lane watch ให้ด้วยนะครับแล้วก็ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับในตัวแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่ฮะ lane watch อยู่ตรงนี้นะครับอ่าผมกำลังหา lane watch อยู่เมื่อกี้นะฮะคันนี้นะครับกระจก part เดิม Honda นะครับนี่ part เดิมนะมีโลโก้ด้วยนะครับภาษีพรบต่อไปจนถึงปีหน้าเลยนะครับปีหกเก้าเดือนกุมภาพันธ์นู่นเลยนะครับใช้ยาวๆเลยนะครับ ฟิล์มกระจกนะครับติดมาให้รอบคันนะครับและคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะมีซันรูฟให้เรียบร้อยนะครับรุ่นรองท็อปเนี่ยยังไม่มีซันรูฟเลยนะพี่นะนะครับมาเล่นคันนี้ดีกว่านะตัวท็อปสุดนะครับเป็นโฉม G10 นะฮะสำหรับตัว Honda Accord นะครับ สำหรับตัวล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กนะฮะปัดเงา two-tone แบบนี้นะครับล้อแม็กเดี๋ยวเขาขัดให้นะครับพวกรอยพวกนี้นะครับขัดให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้ยังไม่เก็บงานใดๆนะครับยังปรับสภาพไม่เสร็จนะฮะเดี๋ยวเขาต้องเอาไปปรับสภาพต่อผมรีบเอารถมาถ่ายพี่ๆรับชมกันก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสยังไงนะถ้ารถยังไม่ไปนะครับผมมาอัปเดตให้นะครับแต่ว่าผมว่าไปก่อนแน่เลยนะสีขาวนะครับดิสเบรกติดตั้งมาให้เรียบร้อยสี่ล้อนะครับ มาพร้อมยางดอกยางลึกๆแบบนี้ปีใหม่ๆนะครับนี่ภายในนะครับโช้คอัพนะฮะก็เดี๋ยวเขาต้องเอาไปทำความสะอาดนะฮะโช้คอัพของเดิมแน่นอนนะครับชมเพชรยนต์นะครับเราเน้นรถเดิมนะครับรถคุณภาพเกรด A ที่ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำไม่มีตัดต่อตัวรถไม่มีกลับสีกอไม้นะครับเราไม่ทำร้ายตัวเองแน่นอนนะครับเพราะว่าได้ไม่คุ้มเสีย นะฮะ ก็มั่นใจในเพชรยนต์ได้เลยนะครับสำหรับมือเปิดคันนี้เป็นแบบโครเมียมนะครับรองรับกุญแจ smart keyless เรียบร้อยนะครับมีระบบนะฮะเซ็นเซอร์กันขโมยให้นะครับแล้วก็กระจกนะครับ part เดิม Honda นะทุกบานเลย นะฮะคันนี้ติดฟิล์มดำมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ความเป็นส่วนตัวนะครับนี่พี่ๆดูนะฮะมองไม่ค่อยเห็นนะครับสำหรับด้านในนะครับปิดฟิล์มมืดมาเลย นะฮะ อ่ะด้านหลังนะครับด้านท้ายนะครับจะเป็นโคมไฟนะครับ แอล อี ดี Light Guiding ครับนี่รูปตัว C แบบนี้สวยๆนะครับแล้วก็มาพร้อมไฟทับทิมซ้ายขวานะฮะคันนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ถึงสี่จุดนะครับแล้วก็มีกล้องมองขณะถอยจอดให้ด้วยนะฮะกล้องอยู่ตรงนี้ครับนี่ นะกล้องอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้อีกนะครับนะก็ไม่ต้องกังวลนะครับในความปลอดภัยนะคันนี้ความปลอดภัยสูงอยู่แล้วและเป็นระบบไฮบริดด้วยนะครับประหยัดน้ำมันนะครับพวกรอยเอ่อนี่ครับเขาจะวงไว้นะครับพวกรอยเขาเรียกรอยตำหนินะครับเดี๋ยวเราล้างขัดสีออกให้ไม่ต้องห่วง นะครับ ปรับสภาพมาเสร็จพร้อมขายนะครับน้องๆมือหนึ่งป้ายแดงแน่นอน นะครับรับประกันให้นะครับ ซื้อเพชรยนต์ไม่มีผิดหวังนะซื้อกับผมนะครับผมดูแลให้แน่นอนนะครับ เรามีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับตรวจเช็ครถให้ครอบคลุมถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดรอบคันนะครับแล้วก็เป็นช่างจากหน่วยงานภายนอกนะครับเราจ้างมาตรวจรถนะครับคันหนึ่งเนี่ยก็ สี่ห้าพัน นะพี่นะถ้าพี่ไปตรวจเองนะครับของเราตรวจให้ฟรีนะครับสำหรับด้านหลังนะครับนี่ฮะห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้เลยนะครับใหม่ๆนะครับนี่พรมสักหลาดไม่มีรอยฉีกขาดนะครับอันนี้เป็นรถบริษัทญี่ปุ่นนะฮะซูมิโตโมะนะครับเขาก็จะปลดระวางมานั่นเองนะครับนี่ฮะคันหลังนะครับสวยๆเลยหัวน็อตนะครับไม่มีขันไขขยับไม่มีตัดต่อตัวรถแน่นอนนะครับ อ่ะด้านล่างนะครับจะเป็นชุดปะลมยางครับชมนะนี่สวยๆแบบนี้นะครับอะไหล่แม่แรงต่างๆนะครับมีให้ครบนะฮะแล้วก็นี่ครับแผ่นดงแผ่นแดมนะครับสภาพใหม่ๆนะซิลทางมะพร้าวนะครับสีครีมเปลือกไข่แบบนี้เลยนะฮะ พาชมรายละเอียดตัวรถนะครับทั้งคันเลยครบทุกจุดเลยนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับนะดูคลิปไปพร้อมกันได้เลยนะครับนี่นะบริเวณหัวน็อตฝาท้ายนะครับสปงสปอตนะฮะยังเห็นชัดเจนแบบนี้อยู่เลยนะครับไฟท้ายเดิมสแตนเล่นะครับ นี่นะฮะไม่มีแบบชนท้ายมาแน่นอนนะชมสบายใจได้นะครับคันนี้สวยจริงนะสภาพแรกรับนะครับยังใหม่กริบขนาดนี้เลยนะครับใครอยากได้นะ รีบติดต่อมาเลยนะครับศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หกนะฮะใครซื้อกับผมนะครับผมมีของแถมให้ด้วยแถมบัตรเติมน้ำมันให้นะฮะบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สองพัน บาทผมแถมให้เลย นะครับถ้าเกิดว่าซื้อคันนี้ไปนะนะฮะผมแถมให้เลยใช้น้ำมันฟรีนะครับเอาขับกลับบ้านได้เลยนะครับหรือท่านไหนอยากซื้อสดนะครับของเรามีเล่มจัดโอนจัดซื้อได้เลยเล่มไม่มีชำรุดสูญหายเพราะว่าเราซื้อสดเข้ามานะครับ รถทุกคันนะครับที่เพชรยนต์เนี่ยตรวจสอบได้นะครับมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับกระจกด้านหลังนะครับก็เป็นของ Honda นะฮะไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้นะครับเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมโครงสร้างกันหน่อยนะครับสักเล็กน้อยนะฮะ นี่ครับโอ้โหโครงสร้างนะครับนี่ดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะสำหรับรถมือสองนะครับต้องดูโครงสร้างเป็นอันดับแรกนะครับ โครงสร้างดีการใช้งานก็ยาวนานนะครับนี่สปอตเมดักเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างก็ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับฝั่งนี้เนี่ยไม่มีชนมาแน่นอนนะครับสบายใจได้นะครับไม่มีจิ้มฝั่งนี้มานะครับผมพาเช็คกันรอบคันนะครับน็อตเสาบีนะฮะก็ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับนี่สติ๊กเกอร์ความดันลมยางอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับน็อตเสาบีพวกรอยคราบฝุ่นต่างๆนะครับเดี๋ยวเขาเอาทำความสะอาดออกให้ทั้งหมดนะฮะนี่นะครับรายละเอียดตัวรถนะครับภายในกว้างๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมมาพูดถึงออปชันภายในกันนะครับว่ารุ่นท็อปสุดเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับภายในออปชันเยอะจริงๆนะฮะตัวท็อปสุดนะครับแข่งกันเลยนะ Camry กับ Accord นะครับใครอยากได้ความหรูหราดูดีมีระดับบวกกับความสปอร์ตทันสมัยมาเล่น Accord ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ อ่า feel ขับขี่นุ่มๆนะครับขับขี่นุ่มนวลนะฮะหรูหรานะครับแบบหรูหราแบบดูดีมีระดับแบบความเป็นผู้ใหญ่นะครับก็ไป Camry ได้เลยนะครับอย่างคันนี้เนี่ยออปชันเขาค่อนข้างแบบดีทรงดีไซน์นะทันสมัย นะครับ ผมไม่ได้บอกว่า Camry ดูแก่นะครับแต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะนะครับภายในเนี่ยผมชอบ Accord นะครับแต่ว่าการขับขี่เนี่ยผมชอบ Camry พี่ๆงงไหม นะฮะเพราะว่า Camry เนี่ยเขาได้เครื่อง สองจุดห้า นะครับคันนี้ได้เครื่อง สองจุดศูนย์ เป็นระบบไฮบริดนะครับแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะลูกค้าผมก็มีทั้งคู่เลยนะทั้ง Accord ทั้ง Camry นะครับ Accord เนี่ยผมถามลูกค้านะว่าทำไมถึงชอบนะครับบอกว่าชอบดีไซน์ อันนี้แบบ อันนี้มาเลยอ่ะต้อง Accord อ่ะบางคนชอบดีไซน์จริงนะครับแล้วก็ มันไม่ได้แย่นะฮะการขับขี่นะครับเหมือนกันนะครับแต่ feel ของผมอ่ะของของตัวผมเองอ่ะผมชอบ Camry มากกว่านะฮะ ก็ไม่ว่ากันนะเป็นทางเลือกนะครับนี่ครับ โครงสร้างนะครับเม็ดสวยแบบนี้เลยนะครับไม่มีชนฝั่งนี้มาแน่นอนนะฮะ อ่ะ ยังอยากได้สักคันเลยนะ Accord นะครับพี่ๆดูดีไซน์ภายในของเขาดิ นะฮะ สวยจริงดีไซน์ทันสมัยมาก นะครับ และคันนี้สีขาวด้วยนะครับสีขาวมุกนะนะตัวท็อปนะฮะผมเห็นนะที่ผมขายมามีสีดำสีบลอนด์นะครับที่เข้ามานะฮะแต่สีขาวเนี่ยผมเห็นคันนี้คันแรก นะฮะหายากจริงนะครับในท้องตลาดตอนนี้นะครับพี่ๆไปหาดูได้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าจับต้องได้แล้วนะครับราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปลายๆไปจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ อ่ะ นี่สวยนะครับนี่ นี่ครับรอยคีบระบบโรงงานนะครับอยู่สภาพเดิมแบบนี้ นะครับนี่อ่ะภายในสวยๆนะสำหรับเบาะผู้บริหารกว้างๆแบบนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวใช้เวลานานเกินไปเดี๋ยวผมพาไปชมออปชั่นคันนี้กันเลยนะครับใครอยากได้นะครับรีบติดต่อมานะครับศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หกนะครับผมท็อปเพชรยนต์นะยินดีให้คำปรึกษานะครับผมลืมแจ้งไปสำหรับเครดิตนะครับใครที่อยากได้คันนี้นะครับ ในการจัดไฟแนนซ์นะครับขอคนที่มีรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดรถนะครับอย่างคันนี้ตีไปผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับขอคนที่รายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับยื่นกู้คนเดียวนะครับผ่านง่ายๆบางคนเนี่ยใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่านแล้วนะครับ อ่ะสำหรับตัวเบาะภายในนะครับได้มาเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับนั่งสบายๆนะครับเบาะเขายังไม่สปาเดี๋ยวเขาเอาไปซับสปาให้ใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งภายในภายนอกนะช่วงลงช่วงล่างนะครับทำให้ใหม่หมดนะครับเพชรยนต์ของเราขายรถแบบปรับสภาพไม่ได้ขายตามแบบตามสภาพเหมือนรถบ้านทั่วไปนะครับปุ่ม push start ด้านขวามือมีให้นะครับนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว shortcut ตรงนี้มีให้เล่นเพียบเลยฮะปุ่มทริปนะครับนี่ปุ่ม เซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนะครับเซ็นเซอร์รอบคัน Parking Sensor มีให้นะครับ Traction Control การลื่นการถลายมีให้เล่นเยอะเลยคันนี้นะครับมาพร้อม Lane Watch นะครับแล้วก็สามารถตั้งเป็นออโต้ได้ด้วยสำหรับไฟหน้านะครับนี่มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับสั่งการด้วยเสียงได้นะครับมีเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนทุกอย่างครบเลย Cruise Control มีให้ Adaptive มีให้ และยังไม่พอนะครับมีเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วยนะครับสามารถ change เกียร์ขึ้นลงได้ตามอิสระนะครับสามารถสั่งการด้วยเสียงของจอได้นะครับแล้วก็วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับปรับเปลี่ยน volume ทุกอย่างได้หมดนะครับเป็นยังไงฮะผมพูดแค่นี้ก็ดูเหมือนเยอะแล้วเนาะนะครับแต่ว่ายังไม่จบนะมีอีกนะครับ สำหรับแผงนะครับฝั่งประตูฝั่งคนขับนะครับก็คันนี้เนี่ยกระจกไฟฟ้านะครับออโต้สอง สอง สองที่คู่หน้านะครับแล้วก็มีcentral lock ให้นะฮะแล้วก็นี่ครับกระจกข้างนะครับสามารถปรับและพับแบบไฟฟ้าเสียดายนะ Accord เขาไม่ให้กระจกข้างออโต้มานะครับไม่งั้นนะโอ้โห perfect เลยนะครับ สำหรับ Memory นะ Memory Seat นะครับมีให้เซตตั้งค่าถึงสองจุดนะฮะ อ่ะ ผมเข้าไปภายในกันก่อนนะครับ นี่ ที่ผมบอกนะครับผมชอบดีไซน์ของภายใน Accord มากกว่าพี่ๆดู ล้ำจัดนะฮะ นี่ฮะยังกับขึ้นยานอวกาศนะครับ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้ครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตัวแสดงค่าของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ขวามือเนี่ยจะเป็นหน้าปัดเข็มเรือนไมล์นะครับคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับพี่ๆอาจจะมองว่าเยอะนะแต่อย่าลืมว่าคันนี้เนี่ยเป็นระบบไฮบริดของบริษัทนะครับบริษัทเขาออกมาเพื่อการใช้งานนะครับแต่ว่าการดูแลรักษา maintenance ทุกอย่างเขาเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตามระยะนะครับบริษัทญี่ปุ่นไม่ต้องห่วงใช้งานเนี่ยสภาพเนี่ยโอ้โหไม่ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่าใช้สมบุกสมบันนะครับใช้งานแบบดูแลนะครับบริษัทซูมิโตโมะนะฮะนะไปหาดูได้นะครับเขาเป็นรถผู้บริหารปลดระวางมานะครับ ก็สบายใจได้เลยนะครับสำหรับตัว ที่ปัดน้ำฝนนะครับก็สามารถตั้งเป็นออโต้ได้นะครับมาพร้อมจอระบบเครื่องเสียงทัชสกรีนนะฮะกว้างๆแบบนี้ยาวๆแบบนี้อย่างกับ iPad นะฮะถือว่าดีไซน์ดีมากนะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เชื่อมต่อวิทยุได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธทุกอย่างได้นะครับนี่มีระบบนำทาง Navigator เดิมแท้โรงงานนะครับมีให้นะฮะก็ไม่ต้องยุ่งยากในการเข้า Google Map อะไรต่างๆนะครับเขามีระบบนำทางให้เห็นไหมตอนนี้อยู่มินบุรีนะครับกรุงเทพนะซอยเสรีไทยเจ็ดสิบอ่ะถูกต้องเลย นะครับ ยังไม่พอครับนี่มีกล้องมองสามร้อยหกสิบองศาให้ด้วยกล้องถอยกล้องหลังมีให้ครบนะสำหรับเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางด้านหน้าด้านหลังมีครบจบในคันนี้เรียบร้อยนะครับตัวท็อปสุดไม่ต้องห่วงนะระบบความปลอดภัยสูงออปชั่นความสะดวกสบายครบครันแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นแอร์ระบบออโต้นะครับนี่ นะหน้าปัดสวยๆแบบนี้ดีไซน์ก็สวยนะตัว Accord โฉม G10 นะครับด้านล่างนะครับจะเป็นที่ชาร์จมือถือไร้สายนะครับเขาจะซ่อนมาอยู่ด้านในแบบนี้ดีไซน์ของเขาก็จะเก็บงานแบบละเอียดเลยนะครับมีรูเสียบ ยู เอส บี ให้แล้วก็ power outlet ให้หนึ่งจุดตรงนี้นะครับสามารถปิดได้นะอ่ะปิด อ่ะขออภัยนะครับ อ่ะเห็นไหมฮะปิดนะครับเก็บงานเรียบร้อยดีทรงดีไซน์สวยนะครับแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีโหมดขับขี่ให้เลือก Sport Econ นะครับ อี วี โหมดมีให้เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงกลางแบบนี้พร้อม auto brake hold นะครับที่วางแก้วนะครับสองจุดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คอนโซลตรงกลางนะครับตกแต่งด้วยสีดำด้านแบบนี้นะครับเพิ่มความสปอร์ตหรูหรานะครับนี่ครับวัสดุลายไม้นะครับตรงคอนโซลด้านหน้านะครับสวยจริงคันนี้ไม่มีรอยประกงปากกานะครับกระจกมองหลังนะครับตัดแสงอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับมาพร้อมนี่ครับ ไฟอ่านหนังสือนะใช้งานได้ปกตินะฮะที่ใส่แว่นด้านบนนะครับนี่เดี๋ยวเขาทำความสะอาดออกให้ไม่ต้องห่วงนะครับพวกรอยคราบดำๆต่างๆนะครับคันนี้ แอร์แบ็กให้มาถึงเจ็ดใบนะครับนี่สวยนะครับแล้วก็เปิดกระจกมามีไฟให้ด้วยนะครับมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับระบบความปลอดภัยสูงนะฮะอ่ะ นี่ครับ signature นะซันรูฟนะครับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับใครที่เอาคันนี้ไปเที่ยวทะเลภูเขานะฮะก็สามารถเปิดรับลมได้เลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแดดในกรุงเทพค่อนข้างร้อนนะครับสามารถปิดได้นะครับแล้วก็เอาม่านเนี่ยกันได้นะครับบังแดดได้นะชมนะครับสภาพเบาะภายในนะครับใหม่ๆตึงๆแบบนี้เลยอ่ะดู นะครับ เป็นยังไงครับคันนี้คุ้มจริงๆนะครับสำหรับ Honda Accord นะครับโฉม G10 รุ่นท็อปสุดนะ สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ ฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นห้าพัน นะฮะประมาณนี้นะครับ เบาะผู้บริหารด้านหลังนะครับก็สภาพใหม่ๆครับชมนะครับนี่ใหม่มากนะครับภายใน legroom ก็กว้าง นะครับ สามารถเหยียดขาได้เลยพี่ๆดู นะฮะกว้างมากนะครับนั่งสบายๆนะใช้เวลาบนรถนานๆก็ไม่เมื่อยนะครับมีแอร์หลังให้นะครับความเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับรูเสียบชาร์จ ยู เอส บี มีให้สองจุดตรงนี้นะครับและด้านบนก็ไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะครับสบายใจได้นะคันนี้นะครับ สวยน่าใช้และเป็นตัวท็อปสุดสีขาวนะฮะอยู่ไม่นานแน่นอนใครอยากได้นะรีบเลยนะครับนี่มีม่านกันแดดให้ด้วยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ รีบเลยนะครับก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไป นะครับ จองก่อนได้ก่อนนะครับผมต้องบอกแบบนี้เลยนะครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับในการ เซ็นเอกสารทุกอย่างนะครับต่างจังหวัดเนี่ยผมก็มีบริการไฟแนนซ์นะเจ้าหน้าที่นะครับวิ่งเข้าไปเซ็นถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยรอผลอนุมัติอย่างเดียวนะครับหรือถ้าใครอยากซื้อสดนะฮะ ก็เน้นไวนะครับถ้าเกิดเน้นไวเนี่ยมาดูรถก่อนได้เลยมาทดลองขับนะฮะชอบไม่ชอบยังไงนะว่ากันนะครับก็สามารถจองเข้ามาได้เลยนะครับ อันดับต่อไปนะครับจะเป็นห้องเครื่องยนต์คันนี้นะครับนี่ครับได้เป็นเครื่องยนต์ Honda นะครับ i-VTEC นะฮะ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับตัดสลับกับไฟฟ้านะครับที่เป็นระบบไฮบริดทำงานควบคู่กันนะครับสำหรับคันนี้นะครับระบบไฮบริดของ Honda เขาทำมาดีนะครับอยู่แล้วประหยัดน้ำมันนะครับอัตราการเร่งดีระบบเบรกความปลอดภัยทุกอย่างมีให้ครบนะครับ เอ บี เอส นะฮะกระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ มีครบนะฮะขึ้นทางลาดชงลาดชันทุกอย่างครบครันไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวทุกอย่างออกให้ใหม่ทั้งหมดก่อนปล่อยรถนะครับมีช่างนะฮะจากหน่วยงานภายนอกชิคเชอร์แล้วก็ Apple Auction มาตรวจรถให้นะครับ มาตรฐานเยอรมันนะครับครอบคลุมถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดรอบคันพี่ๆสบายใจได้เขาจะตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบไฟระบบแบตเตอรี่ทุกอย่างครบเลยนะครับพี่จ่ายตังค์แล้วพี่ออกไปใช้อย่างเดียวได้เลยนะครับนะ สวยงามนะครับไม่ต้องห่วงนะสะอาดสะอาดนะครับเขาต้องไปทำความสะอาดให้อีกนะครับสำหรับฝาหน้านะครับลอนขึ้นรูปฝาโปร่งชัดเจนนะครับรูระบายอากาศคมสวยไม่มีรูบิดเบี้ยวนะครับก็ไม่มีชนหน้ามาแน่นอนนะครับดูสภาพคันหน้ากันเล็กน้อยครับนิดนึง เนี่ยสภาพคันหน้านะครับยังไม่ทำความสะอาดนะพี่นะนะครับไม่มีบิดเบี้ยวค้นงอนะครับให้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันแบบเรียวๆนะครับนี่ นะสภาพคันหน้าไม่มีบิดไม่มีงอนะฮะ ฉนวนกันความร้อนนะครับใหญ่ๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนะก็ ฝากไว้ด้วยนะครับนี่สติ๊กเกอร์ข้อสังเกตต่างๆนะเดิมแท้แน่นอนไม่มีเปลี่ยนมานะครับคันนี้นะครับ Honda Accord นะฮะ สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับกับราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หมื่นสี่พัน ปลายๆไปจนถึง หมื่นห้าพัน นะครับและดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ หากท่านไหนสนใจรีบติดต่อมานะครับก่อนที่คันนี้จะติดจองไปนะผมต้องพูดแบบนี้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top Camry มือสองด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่วินะที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ